มันเป็นลวก
ขาย ก็ขายใส่เป็นถุงสิบบาท อันนี้ประมาณใส่สิบห้าตัวเนี้ย สิบห้าก็สิบบาทห้าหัวเนี่ย ครับผมเนี่ย ไปสิบบาท
ฝักแก่ฝักแก่
ครับห้าฝักยี่สิบบาทสี่ฝักยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทครับต้องใส่ถุง
ใส่ถุงครับ
ครับอืมแล้วเขาเอา
ครับ วัน
บอกหน่อยครับ
อ๋อปลูกมันไม่ยากเท่าไหร่ครับ ใช้เวลาประมาณเจ็ดสิบห้าวันก็เริ่มเก็บเกี่ยวเตรียมดินก็ ก็ไถประมาณสองรอบสามรอบครับ ให้ดินมันร่วนหน่อยครับ เวลาลงปลูกก็ แช่เมล็ดก่อนวันหนึ่งแล้วก็ไป อบไว้อีกวันหนึ่ง
ครับ
ตอนเช้าก็มาปลูกได้เลยครับ
ครับ อย่างคุณพี่ที่ปลูกนี่ใช้อ่าพันธุ์อะไรฮะข้าวโพดที่ปลูก
ครับ อันนี้พันธุ์เขาเรียกพันธุ์สวีทครับ
ครับ
ไฮสวีท
อืม
อันนี้เป็นข้าวโพดหวาน
ครับ
ครับ
สร้างภาพเลยสร้างภาพ
มันจะ ตีลังกา แล้วดูแลยังไงบ้าง
ค่ะวิธีการดูแลก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ ก็เรามีขั้นตอนการ
การวางการปลูกค่ะก็อันดับแรกก็มีการไถ ไถดินนะคะให้ตากแห้งเพื่อต้องการ
ที่ใช้น้ำน้อยนะคะ ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะของเกษตรกรหลังจากที่เราทำนามาทั้งนาปรังนาปีมาค่ะมาติดต่อกันทีนี้เราต้องการฟื้นฟูสภาพดินนะคะ
ครับ
ซึ่งความรู้หรือราก เราได้ผลผลิตมากกว่าข้าว แต่เพราะว่าโลละสี่บาท ห้าบาทห้าบาท ถ้าเราต้มขายนี่ก็ สีก็ใช้ ของ
ถ้าเราเอ่อเวลามันเป็นลูกเล็กๆเราเอาห้อยลงมาดีๆหน่อยมันก็จะตรง ถ้าเรามีแรงงานเนี่ยพอพอเกิดปุ๊บปุ๊บเอาเอาห้อยลงมาห้อยอันไหนที่มันขอดคือมันมันพาดอยู่ก่อนเราก็เลยไม่ได้เอาลงมันก็เลย มันยังขอด นะครับทีนี้ถ้าจะให้สวยงามพอเห็นลูกมันอ่อนปุ๊บเราก็จับ
ผักตอแหล
<laughs> เดี๋ยวให้เครื่อง